สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคเช้าประจำวันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2557 นะคะ กับคุณปัทมพร รัตนดิลก ณ ภูเก็ต และดิฉันนิสาการกีตะเมคินค่ะ
วันนี้สำหรับหลายคนนะคะอาจจะทำงานอีก1วันแล้วก็จะได้หยุดอีก2วันในวันเสาร์อาทิตย์นะคะถือว่าเป็นความโชคดีของคนไทยที่ได้หยุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่ว่าบางคนเขาลากัน2วันนะพฤหัสกับศุกร์ใช่แล้วก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งกันวันจันทร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ยังไม่มาทำงานกันเลย ค่ะ ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็ใช้เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์ในการพักผ่อนหลังจากเหนื่อยกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะและวันนี้อีกเช่นกันค่ะที่เป็นวันครบกำหนด15วันนะคะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นให้นายกรัฐมนตรีเข้าชี้แจงกรณีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีนะคะแต่ว่านายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะไปที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญขอขยายเวลาในการชี้แจงออกไปอีก15 วันนะคะโดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมานั้นมีวันหยุดติดต่อกันหลายวันทำให้เตรียมเอกสารไม่ทันขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญเองก็เตรียมพิจารณาคำร้องของนายกรัฐมนตรีในวันที่
ค่ะ ค่ะ
23 เมษายนนี้ค่ะนายสุรนันท์เวชชาชีวะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้ส่งหนังสือไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอขยายเวลาการยื่นคำชี้แจงของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกรณียกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีจากตำแหน่งเลขาธิการสมช.ซึ่งหากศาลไม่อนุญาตก็จะส่งแค่คำชี้แจงภายในวันนี้เท่านั้นเพราะได้ร่างคำชี้แจงไว้เรียบร้อยแล้วแต่หากศาลอนุญาตให้ขยายเวลาได้จะส่งคำร้องขอสืบพยานเพิ่มเติมเพื่อความสมบูรณ์ของคดีต่อไปทางด้านของนายพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์หัวหน้าคณะโฆษกศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีให้เหตุผลในการขอขยายเวลาชี้แจงว่าเอกสารยังไม่ครบถ้วนเนื่องจากต้องคัดสำเนาคำพิพากษาจากศาลปกครองสูงสุดอีกทั้งที่ผ่านมามีวันหยุดติดต่อกันหลายวันจึงเตรียมเอกสารไม่ทันซึ่งเรื่องนี้ศาลไม่จำเป็นต้องพิจารณาก่อนกำหนดเดิมและหากอนุญาตค่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องขยายให้ถึง15วันตามที่ร้องขอ ทางด้านนายชวนะไตรมาสเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าคำขอขยายเวลาชี้แจงของนายกรัฐมนตรีค่ะได้ยื่นเรื่องมาก่อนที่จะครบกำหนดภายใน15วันที่ศาลมีคำสั่งไว้จึงถือเป็นการใช้สิทธิ์ตามกระบวนการที่ผู้ถูกร้องนั้นสามารถดำเนินการได้ซึ่งจะได้นำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันพุธหน้าก็คือวันพุธที่ 23 เมษายนค่ะ ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็จะพิจารณาตามข้อกำหนดของวิธีพิจารณาและตามรัฐธรรมนูญโดยปกติเหมือนกับทุกคำร้องไม่มีการเลือกปฏิบัติและไม่มีนโยบายให้มีผลคาดหวังหรือว่าเป้าหมายทางการเมืองค่ะ